การแบ่งปันคือความสวยงามของความเป็นมนุษย์นะครับ เมื่อเรามี เราก็ให้กับคนอื่นๆที่ไม่มี นี่คือความสวยงามที่เราช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้สังคมเรา อยู่กันได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็มีความจีรังยั่งยืน แม้ในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ยังถาโถมเข้ามาทำให้ ประชาชนคนไทยเราลำบากยากเข็ญนะครับ เรายังเห็นน้ำใจ เรายังเห็นความสวยงามของการแบ่งปันนี้ อยู่ต่อเนื่องนะครับ มีน้อยบางคนบริจาค สิบ บาท คือนอกจากการบริจาคทรัพย์ บริจาคส่งกำลังใจแล้วเนี่ย เราได้มาสัมผัส เราได้มาให้โอกาสกับคนที่ด้อยโอกาส เราให้คุณค่าของความเป็นมนุษย์ นี่คือการแบ่งปันที่ภูมิใจที่เราได้ช่วยกันนะครับ แม้เรายังไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย เรายังช่วยเขาเลยนะครับ นี่คือความสวยงามความงดงามของพวกเราครับ ขอบคุณครับ